เต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้ว โอ้โห กบใหญ่สองตัวครับ พูดน่ะกบเถ่าครับแม่พี่น้องเอ๋ยพูดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC เถียงนาวีดีโอแล้วก็ทุกๆท่านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ครับ บรรยากาศตอน 5:30นะพี่น้องโอ้ 5:30นี่แดดยังแห้งครับ ถ้าพี่น้องมาหาอยู่หากินนี่ครับมื้อนี้เป็นการมาหากบเนาะพี่น้องดักอีแงบเนาะบ้านผมเอิ้นอีแงบเนาะ ลมแห้งจังหน่อยครับขออภัย น่าสิเป็นลมแรงครับ ผมว่านี่ลมแรงแท้ๆฝนมาตกมา2อาทิตย์เกือบ3อาทิตย์ครับ เขาเลยเริ่มแห้งเนาะ ผมก็จะดักกบน้ำปลาน้ำไฮหน้าน้ำอย่างสีพ่อมีน้ำครับที่ บางส่วนเพิ่นกับท่านไถวานเนาะพี่น้อง ไปลองเบิ่งมาสิหมานมาหมานครับเงียบเป็นมื้อนี้ครับนี่ ปลาเข็งนะครับ ปลาเข็งน้อยครับตัวซ้ำนี่โปมือนี่ล่ะ นะครับหลอดเงียบเฮาแน่ก็มีนะครับ ไปสิไปเบิ่งบรรยากาศการดักครับดักปนกันไปพี่น้องเดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่งจักสองหลังเนาะพี่น้องแล้วเฮาสิไปเบิ่งผลมื้อเช้านะครับ นี่ครับพี่น้องน้ำคอนๆครับวันนี้น้ำแห้งไว้ครับ ก็นี่สิใส่ตรงนี้พี่น้องเบิ่งครับนี่ หมายแบบนี้จากที่ว่างเลยครับนี่แบบบ่ต้องกวดล้านกวดหยังครับเพราะว่าหยังเพราะว่าน้ำมันน้อยดอกกบมันจะมาร่วมกันอยู่แถวนี้นะครับถ้าเกิดมันมีเนาะเดี๋ยวสิใส่ว่างไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับว่างไว้ง่ายๆสินะครับนี่หมายแบบนี้บ่ต้องพิถีพิถันหยังครับ มันบ่ต้องได้กวดบ่มีหยังหลายครับ ไปครับไปเบิ่งหลังต่อไปครับ โอ้ลมแห้งขนาดครับพี่น้อง ก็ใส่เสร็จแล้วครับก็ย่างใส่ไปเลยน้ำไผ่หน้าสีเพิ่นบ่ทันหวานแหน่น้ำปลาอยู่ค่าแหน่น้ำ สระน้ำหยังไปครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันมื้อเช้าครับว่าเฮาสิได้พ่อหัวพ่อปนบ่สำหรับ การใส่กบมื้อนี้ครับเหยื่อปลาเข็งน้อยครับปลาเข็งสด นะปลาเข็งสดกับปลาเข็งสับนี่ถ้าเกิดปลาเข็งสับผมว่ามันน่าที่ เขาดีกันแต่ว่าเดี๋ยวสิลองหาครับพี่น้องหลายท่านคอมเมนต์อยู่ว่าให้ลองปลาสับเนาะ ครับเอ้าพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกันมื้อเช้าครับ บรรยากาศตอน6 โมงกว่าๆพี่น้องแดดแห้งขนาดครับ ไปครับมื้อนั้นไปดักหนูเนาะพ้อปลาเข็งพี่น้องพ้อหลายโตอยู่นะครับก็เลยไปตักเอามาใส่แงบให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ แงบดักกบบ่รู้ว่าสิมีกบใหญ่หรือกบน้อยเข้าล่ะครับมื้อนี้ ไปลุ้นกันครับใส่บ่หลายครับใส่แค่10หลังเนาะ ใส่ในหมายให้หน้าแน่ขอบสระแน่น้ำปลาแน่ที่มันพอใส่ได้ครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่เขาใส่ครับหมายอยู่ตรงขอบสระตรงข้างหน้านี่ครับ ไปเบิ่งนำกันครับว่าสิมีความหมานหรือเปล่าครับ ข้างหน้าน้ำอาจจะหลายสิแปลนเกินไปหรือเปล่าบ่แน่ใจครับ สิมีกบเข้าให้เฮาบ่ ใส่กบอีหลีต้องใส่ให้ติดดีต้องใส่ยามนั้นเด้อพี่น้องครับยามใบหยังก่อยามหน้าเขาออกฮวงครับมันสิเข้าดีเนาะ อันนี้เป็นจั่งใด มันว่างเปล่าบ่ครับนี่ โอ้บ่มีกบเข้าครับหลังนี้ครับ โอ้ยมันกบเข้าบ่อยู่ดอกครับ หนูกัดครับ หนูกัดแงบเฮานี่ มันจ่อกินเหยื่อครับกินเหยื่อที่อยู่ข้างในครับโอ้โหรายการรายการ เดี๋ยวมาจัดแก้แค้นขึ้นครับสำหรับหนูครับ หลังต่อมาอยู่ขอบสาครับ ขอบสาตรงนี้เพิ่นเป่งน้ำครับเพิ่นบ้านเขาหมู่บ้านนี่ครับ ผมก็เลยมาพ้อเจ้าของนาเพิ่นก็เลยเพิ่นว่ามัน ใช่ได้อยู่ดอกมันจะมีเป็นแต่มีกบอยู่ครับผมก็เลยซัดเข้าไปหลังหนึ่งครับมุมสระนี่ ปลาจังหลายครับพี่น้องตอนเพิ่นปั้นหน้าเนี่ยเพิ่นได้พูดละ 3-4 กิโลครับ ทั้งปั้นทั้งไถเนาะ ผมเคยมาใส่เบ็ด เทื่อนึงครับให้พี่น้องเมืองอยู่ไม้นี่นะครับสมัย หญ้าที่มันหลายๆครับ เนี่ยปลามันก็ลงสระเนี่ยระเบิดเมืองหลังนี่มีกบบ่ซั่นน่ะ เป็นตาถือขึ้นหยังครับ อู้เหลียวไปมีตัวครับมีตัวครับ มีแต้มแล้วครับมีแต้มแล้วครับ โอ้กบตัว น่าจะตัวงามนี่ครับ ตัวงามครับ เต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้ว โอ้โห กบใหญ่2ตัวครับ พูดน่ะกบเฒ่าครับแม่พี่น้องเอ๋ยพูดนะครับ โอ้โห ตัว2ตัวนี้ คุ้มค่าไปได้ตัวนี้ เนี่ยนะนี่เปียโอ้โห ครับเบิ่งครับ พูดนะครับหมานครับหมาน เนี่ยเบิ่งตัวกบ มันรุ่นแบบ3ตัวกิโลครับ3ตัวกิโลได้นี่3ตัวกิโลนี่ซื้อว่าโอเคละ นะเสียงเพิ่นตัดหญ้าครับพี่น้อง ตัดทุกเช้าทุกมื้อแหละครับสำหรับผู้ใดเลี้ยงงัวเนาะ ก็ต้องหาหญ้าช่วงนี้มันหายากครับ เพราะเพิ่นจะหว่านข้าวกันเบิดแล้วเนาะ กบหลังนึงอยู่นี่โอ้เป็นว่างเปล่าครับ กบน้อยครับลูกกบพันกบ นะครับ ลูกกบพันกบตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวค่อยไปปลดไปอย่างอีกที่หนึ่งครับ หลังนี้โดนกบหัวเขียว2ตัวครับ2ตัวครับกบหน่อย นะรุ่นต้มป่นเนาะพี่น้องเนาะนี่ต้มป่นแซ่บครับนี่ต้มรุ่นมันนี่ กบหลายอยู่นะครับก็ถือว่าบ่ต้องปล่อยมันดอกเพราะว่าอย่างเพราะมันหลายแพร่พันธุ์หลายอีสำหรับปีนี้ครับ นี่ถ้าเราจะไปหนึ่งแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบื้องหลังต่อไปครับ เบื้องหมายต่อไปครับอยู่กับขอบพ่นนี่แหละครับ ผมสะออนต้องห้อยหนูเหรอพี่น้อง ห้อยหนูเป็นต้องห้อยใหญ่ๆครับ ห้อยหนูมันลงหากินลงมาจากโพ่นจาก ปลานี่ใช่ไหมครับ ผมมาดักกบไปหลังอยู่หันครับ อย่างยากจังน้อยครับโอ้เละ มีตัวบ่น้อยเนาะครับ อีกแล้วครับ กบน้อยครับ โอ้กบน้อยตัวเดียวครับ2ตัวครับ ไม้นี่ไม้ปลาโยค่าพี่น้องนะครับ โอ้ยจะมันขาดกันเป็นแน่ครับปลากระไดนะครับผมมาเนี่ยบอลแซวครับบางหัน น่ะมันเริ่มลดครับปุ่นอะปลาบอลอยู่ในปลาโยค่าครับ ปลาดงปลาดุกก็จิหลายครับขนาดครับปุ่นอะ พูนครับอยู่ไกล ปลาเข็งเนี่ยแต่จะบ่ต้องพูดถึงครับ ถ้าใส่กบอันนี้หลังหนึ่งครับเนี่ย มีความหมานมีอย่างบ่ คือเป็นเงียบๆเนาะบัดนี้ อาจจะฟ้าวครับหลังนี้ บ่โดนครับ บ่มีครับผม หลังสุดท้ายครับสัตว์ในป่าอยู่คาเลยพี่น้องครับโอ้ยกบครับ โดนอยู่ว่าครับโดนตัวใหญ่ครับ ว่ามันบ่ถือพี่น้อง ว่ามันบ่ถือครับผมเอาหญ้าบังไว้ครับเนี่ย โอ้โห ของใหญ่ครับ เหลียวไม่ไกลนี่ว่ามันว่างเปล่าไปแล้วเด้นี่ ต้นครับ ปั๊บ กบใหญ่ครับ นะครับเบิ่งสภาพครับ หมานขนาดสำหรับ มื้อนี้ก็ได้ครับโอ้ นะครับขนาดสิหลายแน่นอนล่ะครับในป่านี่เพราะว่าอย่างเพราะว่าน้ำมันเป็นขอนๆครับ เป็นน้ำมันขอน โอเคพี่น้องไปสรุปผลกบภาพรวมกันอีกที่หนึ่งครับผมเราจะไปเฮ็ดเมนูให้พี่ให้น้องเบิ่งเช่นเคยครับผม ผลงานกบในเช้านี้พี่น้องเอ๋ยพุ่นนะครับเป็นกิโลครับเนี่ย ตัวใหญ่นะครับเนี่ยบ่แม่นตัวน้อยๆครับกบหมูนี่ครับ บักเถาใหญ่ครับ ครับ ไปครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเมนูที่ว่ากันต่อไปครับผม เมนูเด็ดๆ สำหรับกบมื้อนี้ครับ